สวัสดีค่ะ วันนี้สหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัด มีเกร็ดความรู้มาฝากทุกท่าน
เกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนอาจเคยได้ยิน แต่อาจไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง นั่นก็คือ
อุดมการณ์หลักการและค่านิยมของสหกรณ์ค่ะ
อุดมการณ์หลักการและค่านิยมของสหกรณ์ค่ะ
เริ่มกันที่อุดมการณ์ คำนี้หมายถึงแนวคิดหลักของการสร้างสหกรณ์
สหกรณ์เกิดขึ้นจากแนวคิดว่าเราจะช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยอาศัยความร่วมมือ ความเสมอภาค และความเป็นธรรมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใคร ทุกคนมีสิทธิ์เข้ามามีส่วนร่วม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกันค่ะ
ต่อไปคือหลักการของสหกรณ์นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ
1. เปิดกว้างและสมัครใจ
2. ควบคุมสมาชิกตามหลักประชาธิปไตย
3. มีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจ
4. ปกครองตนเองและเป็นอิสระ
5. ให้ความรู้และฝึกอบรม
6. ร่วมมือกับสหกรณ์อื่น
7. ใส่ใจชุมชนและสังคม
ซึ่งหลักการเหล่านี้คือสิ่งที่สหกรณ์ทุกแห่งทั่วโลกยึดถือร่วมกันเลยค่ะ
สุดท้ายนี้คือค่านิยมของสหกรณ์ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการดำเนินงาน
ค่านิยมเหล่านี้ได้แก่
ความสมัครใจ
ความรับผิดชอบตนเอง
ความเสมอภาค
ความยุติธรรม
ความสามัคคี
และความซื่อสัตย์โปร่งใสค่ะ
สรุปได้ว่าสหกรณ์ไม่ใช่แค่รูปแบบของการทำธุรกิจ
แต่คือการสร้างสังคมที่ยั่งยืนผ่านการมีส่วนร่วมของสมาชิกทุกคนค่ะ
หวังว่าเกร็ดความรู้ในวันนี้จะทำให้ทุกท่านเข้าใจสหกรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอจบการนำเสนอเกร็ดความรู้ลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ